สวัสดีค่ะคุณพลอยสวัสดีค่ะพี่ซีเค หนูทำ พี่หมวยปิดเสียงให้แม่นะหนูทำหมู จูหมูให้แม่ค่ะพี่เพาะพี่ซีเค ต้มมันฝรั่งใส่ ใส่กับซี่โครงหมูอ่อนให้คุณยาย ไม่นานค่ะหนูไลฟ์ไม่นานนะประมาณสิบนาทีเดี๋ยวหนูลงละแค่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆเมื่อกี้ว่าจะขึ้นมันชนกับคุณพลอย ต้มมันฝรั่งใส่มะเขือเทศ เฮ้ยหมวยมะเขือเทศแม่อยู่ไหน มะเขือเทศมะเขือเทศเจ๊อยู่ไหนบ้างมะเขือเทศมา เฮ้ยลืมใส่มะเขือเทศเศร้าโลกเอ้ย อย่าเด้อเด้อเด้อแล้วข่อยสิปาดมะเขือเทศใส่ได้ให้หมวยถือโทรศัพท์ให้ ต้มให้คุณแม่ค่ะนี่เมนูคุณแม่ ต้มใส่มันฝรั่งใส่แครอทแล้วบ่เว้าเรื่องบักเขือเทศลืมสมองเจ็บบ่ซังอ่าพี่หมวยมาถือโทรศัพท์แม่แต่ปาดใส่เลยถือถือไม่ถือแบบนี้วางโทรศัพท์จะลง ถือแบบนี้ถือแบบนี้ ไม่ต้องเงียนขึ้นถือแค่หม้อให้เห็นแค่หม้อ เปิดแฟลชให้หน่อย เห็นไหมเห็นไหม ถ้าไม่ไลฟ์ก็ลืมใส่มะเขือเทศ อันนี้ไม่ค่อยล้างมันบอก คุณแม่อันนี้ล้างแล้วมันบอก ขออนุญาตปาดใส่แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเซฟลืม ลืมค่ะ คุณแม่ว่าเอาเอามะเขือเทศใหญ่ๆอ่ะแค่นี้อ่ะ ไปขึ้นบโดนเดอร์เพื่อนๆแล้วไปลงแล้วไปขอสิบห้านาที ไปลงแล้ว จ้ะ พูดได้มากแน่ พี่จูสวัสดีค่ะ อันพี่พี่จูคุณมาเรีย คุณพลอย คุณโซเฟียคุณพลอยพอดี พี่ซีเคขอบคุณนะคะหนูอยู่แค่สิบห้านาทีแต่เดี๋ยวหนูลงละ อันนี้ได้กี่นาทีละได้ห้านาทีสิบนาทีค่ะ ต้มซุปกระดูกหมูให้คุณแม่ ต้มหม้อใหญ่ๆจังซี่แหละเพราะเรามากินเปื่อยๆกับอุ่น หลายๆมื้อมันก็สิเปื่อย ซุปกระดูกหมูอ่อนซี่โครงหมูอ่อน เย้ต้มซุปมะเขือเทศอาการหนักเลยนี่เจ ข้อยกินยาหลายจนข้อยเอ้อเล้อหมดแล้วเด้อชาวโลกเอ้ยข้อยบ่สบาย ทั้งบ่สบายทั้งหลายอย่างในสมองคิดหลายอย่าง จักสิไปซ้ายไปขวาในชีวิตสิเฮ็ดหยังก่อน ประมาณนี้เพื่อนๆข้อยต้มกระดูกหมูเทน้ำทิ้งเทื่อหนึ่งจ้ะ วันนี้ต้มเทื่อเดียว นี่มันก็เปื่อยแล้วหมู หอมมากหวยหอมพริกไทยดำ หอมเนาะ อ่ะ อัน ผู้ซอยข่อยหิวข้าวล่ะ ตากล้องข่อยหิวข้าว ตากล้องหิวข้าวแล้วเพื่อนๆ เลิฟสิบ เจ็ดอันพี่ซูดขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อค่ะพี่ซูดอีกแปดนาทีหนูลงนะหนูขึ้นแค่สิบห้านาทีเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่แวะมา ให้คุณแม่ถือบอกมาแม่ถือให้ ห่อนผู้ซ้ำ มันห่อน นี่ใส่ใส่แค่ ซุปก้อนค่ะซุปก้อนสองก้อน แล้วก็ น้ำมันหอยพริกไทยกระเทียมรากผักชี น้องมวยเขาสิเอาไปราดในเส้นก๋วยเส้นมาม่าให้มันเตี๋ยวเพิ่นว่า มวยเขาสิกินก๋วยเตี๋ยว ใส่พริกไทยดำเพื่อนๆหอมหอมข่อยข่อยซื้อแบบเม็ดมาบดเองขอบคุณค่ะ ทำทำอันนี้ค่ะพี่สุดซุปหมูค่ะซุปซี่โครงหมูอ่อนให้คุณยายของคุณแม่เมนูคุณแม่ เดี๋ยวอีกเจ็ดนาทีหนูลงนะหนูจะอยู่แค่สิบห้านาทีเดี๋ยวหนูมีงานตอนเย็น จะไปอาบน้ำเตรียมไปทำงาน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาด้วยค่ะ ประมาณนี้ จ้าขอบพระคุณ ทุกท่านจ้า หอมมากเลยหมวย ที่หมวยไปไปนี่มาไปมาแปะตัดมาม่าใส่ชามไม่ต้องเอาเครื่องมันใส่นะหมวยเขาจะเอาราดเส้นมาม่าเป็นก๋วยเตี๋ยว ตกลงไปในหม้อเด้ หม้อนี้กันสิสามมื้อพุ่นละมั้งคุณแม่จังสิกินหมดสามสี่มื้อพุ่นละใช้ข้าวหมูอ่อน ใส่ลูกชิ้นไหม ใส่ไหม ใส่ก็ไปเอามาใส่เพราะว่าชิใส่ลูกชิ้น ใส่ในไอ้นั่นกระบวยเดี๋ยวแม่ลวกให้ อืมว่าจะกินลูกชิ้น จ้าทำซุปร้อนๆจะขอบคุณเด้อเพื่อนๆ ใส่เลยใส่เยอะๆเลย ลูกมันเล็ก ใส่อีกไหมอ่ะมาแล้วพี่ให้ก๋วยเตี๋ยวให้น้องหมวยนี่เอาลูกชิ้นใส่น้ำลูกชิ้นไก่ดอกจ้ะชิลวกแบบนี้นะ Oh, hello, Christian. Welcome to my life. I cook stew pork for my mother. And I going to adapt to the noodle for my boy. Yes. So thank you for visit me. I'm not be here too long. About five minutes I will have to prepare to work. Thank you for coming. Thank you everyone. ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่แวะมาอ่ะพี่หมวยเอาชามมา อันนี้ noodle noodle with chicken ball เอาชามยกข้างบนยกบนนี้เดี๋ยวมันร่วง This one. มันฝรั่งนิดนึงเนาะ จับสองมือเดี๋ยวหล่นร้อน เดี๋ยวหาข้าวให้ลูกให้แม่กินก่อนเดี๋ยวไปทำงานเพื่อนๆ ชีวิตต้องสู้ ดิ้นรนกันต่อไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจจะเอานี่ให้เอาผักชีโรย อันนี้หนูเอาผักชีโรยวางโอเค เอาผักชีโรย เอาผักชีกับต้นหอมเลย About three minutes I have to go, okay? อีกอีกสองสามนาทีเด้อเพื่อนๆ Thank you everyone to stop by and support me. Thank you, my dear Christian. I appreciate your time and I love your video. Keep doing the great and wonderful video. Okay, we are watching you. อันขอบพระคุณทุกท่านค่ะ คุณพี่สุด คุณพี่จู คุณพี่ซีเค คุณพี่พลอย คุณอันผู้ใดมาอีกเนาะไปลืมฮะคุณคริสเตียนอ่า thank you, Christian. It almost done now. This noodle for my boy. อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของลูก อือหือ This noodle. เดี๋ยวหนูลงแล้วนะ เพื่อนๆ สองนาที หนูจะไปทำงาน ต้มให้คุณแม่ดอกค่ะ ขอบพระคุณพี่จูเด้อค่ะ พี่จูจ้า หนูขอบคุณเด้อจ้า พี่สุด ขอบคุณจ้า คุณพ่อย พี่ซีเค เพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบพระคุณค่ะ ผู้ใดมาอีกแน่จำบ่ได้อ่าผู้ใดจะเอายกมือขึ้นมา เอาถ้วยมา <laughs> ผู้ใดอยากกินยกมือขึ้นเอาถ้วยมา
ถ้วยหนึ่ง
ป้าจูว่าจะเอาถ้วยหนึ่งมาเด้อเพื่อนๆหนึ่งนาทีค่ะ The last minute. Thank you for everyone for stop by. Okay, last minute I have to go. อือฮึอันเพื่อนๆยกมือได้เลยค่ะอีกหนึ่งนาทีหนูลงแล้วหนูต้องไปเฮ็ดงานหนูอยู่ดนบ่ได้เดี๋ยวหนูใส่ผักหนูใส่ผักใส่ต้นหอมกับผักชีคุณยายชอบแซ่บบ่ลูกนักรีวิวอ่ะปิดแก๊สเลยค่ะ ไล่ไฟแก๊สเลย เพื่อนๆสิบวินะคะ เดี๋ยวหนูลงแล้วขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยจ้า Thank you everyone for stop by. Thank you, my dear Christian. See you next time. Please have a beautiful day. Be healthy and happy day. Bye bye. ไปละเด้อเพื่อนๆไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้ว I have to go now. Have to prepare to work. I have appointment. มีลูกค้านัดจ้ะ About this. Bye bye. ชิปสมวยกินละ น้องมวยกินละน้องมวยหิว Thank you, Sunshine. Thank you, Maria. Up. ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ